ครับ แล้วก็วันนี้พวกเราสามคนขอลาไปณที่นี้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พลตำรวจตรีอัชยนต์ไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงความคืบหน้าภายหลังที่อัยการสูงสุดส่งสำนวนฟ้องต่อศาลอาญาไปแล้วโดยหลังจากนี้หากตำรวจยังพบว่ามีพยานหลักฐานเพิ่มเติมก็จะสามารถรวบรวมส่งให้กับคณะทำงานของอัยการสูงสุดพิจารณาว่าจะเพิ่มไปในสำนวนหรือไม่ขณะเดียวกันหากพบพยานหลักฐานเพิ่มจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาบุคคลใดเพิ่มเติมก็จะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาได้ในภายหลัง
ที่ได้มอบหมายให้
ส่วนกรณีที่มีหนึ่งในผู้ต้องหาที่เป็นภรรยาของตู้ห่าวยศพันตำรวจเอกหญิงได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฝากขังนั้นก็ถือว่าเป็นดุลพินิจของศาลในการพิจารณาเนื่องจากเห็นว่ามีอาชีพมีที่อยู่อาศัยชัดเจนและไม่มีพฤติการหลบหนีแต่หากพบว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานทางคณะพนักงานสอบสวนก็มีสิทธิ์เพิกถอนประกันได้ค่ะรวมทั้งหากประชาชนท่านใดมีหลักฐานชัดเจนว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก็สามารถนำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนพิจารณาได้ค่ะ